บ่เห็น บ่แม่นบ่มี บ่เชื่อ ก็อย่าความอย่ากายคายอ้อ
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวเพชรแสงตะวัน JO2 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องสิมาบอกเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องซึ่งบอสโจเพิ่นเองก็ได้โพสต์บอกแจ้งข่าวกับทางพ่อพ่อแม่แม่ FC หลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะ เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ และที่สำคัญก็คือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อได้ปิดกล้องกองถ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะ และตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของการกำลังลำดับอยู่นะคะพี่น้อง แต่เมื่อก่อนนี้ก็คือบอกว่าสิลงฉายสู่จอประมาณวันที่ 28 สิงหาตอนนี้เปลี่ยนมื้อแล้วเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนมื้อแล้วจ้า เป็นวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะพี่น้อง 2568 นี่แหละนะคะพี่น้องยับเข้ามาพี่น้องเรียกว่าเลื่อน เข้านะคะพี่น้องว่าเป็นเลื่อนออกนะคะพี่น้องเลื่อนยับเข้ามาอีกนะคะ ได้ขยับมาอีกโอ้เดือนกว่าอยู่เด้พี่น้องยับเข้ามาเนาะได้ลงสู่จอนะคะเป็นที่เรียบร้อยคือได้มื้อได้เว็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ 17 กรกฎาคม นะคะพี่น้องให้ประกาศให้รู้โดยทั่วกันนะคะ แล้วที่นี่ในเรื่องเล่าของการที่ก่อนที่จะลงสู่จอนะคะพี่น้องก็เป็นมื้อที่ปิดฤดูกาลไปแล้วแต่วันเกิดของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็คือวันที่ 13 กรกฎาคมนะคะพี่น้องปีนี้นะคะเป็นวันเกิดของอีหลาปีนี้นะคะพี่น้องจะฉลองบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นจะปิดฤดูกาลกับประมาณวันเกิดของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะวันที่ 28 มิถุนายนเดือนมิถุนาคือเพิ่นปิดวงเขาเรียกว่าปิดฤดูกาลเรียบร้อยนะคะบัดนี้ ย้ำมานะคะจากสิ้นเดือนมิถุนาแล้วเนาะ วันเกิดเพิ่นที่ 28ก็คือปิดฤดูกาลไปแล้วบัดนี้เพิ่นสิมาฉลองวันเกิดอีหลาน้อยวันที่ 13 กรกฎาคมพร้อมกันบนเวทีสาวน้อยเวทีใหญ่นะคะพร้อมกันนะคะถือว่าเป็นงานใหญ่พร้อมกับ เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพร้อมพี่น้องโอ้ยที่สุดเสียงอลังการคักเนาะพี่น้องเนาะ เนาะแม่นบ่ล่ะวันเกิดอีหลาน้อยพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็พากันมาแล้วพ่อพ่อพี่น้องยังว่าพ่อ ลาวบรรดาศิลปินดาราก็สิมาขึ้นเวทีครบ สู่ผู้สู่คนว่าซั่นนะคะพี่น้องเพราะว่าจะเป็นการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เนาะให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้ฮู้ว่าเจ้าของก็แสดงเด้อแม่นบ่ล่ะแต่ละวงแต่ละคนแต่ละท่านที่มีได้มาเป็นดารา บอกพี่บอกน้องให้สู่ผู้สู่คนรับรู้แม่นบ่ล่ะพี่น้องก็คือมาขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องสถานที่นี่ก็เห็นมาจากประมาณอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะพี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้ได้สถานที่นะคะเดี๋ยวจังใดแอดเพนก็สิมาแจ้งอีกเทื่อนึงนะคะนี่ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะพี่น้องพร้อมกันนี้ก็คือวันเกิดอีหลาน้อยพร้อมนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็จะมาตุ่มมาโฮมกันโอ้บอกเลยว่าเยอะแยะมากมายนะคะแต่มีหม่องยืนซ้ำบ่นะคะแต่พร้อมกันนี้เพิ่นก็จะมีกลุ่มปิดนำนะคะพี่น้องท่านใดที่ จะเข้ารับชมก็มาบ่ได้เนาะถือว่ามาไม่ได้เนี่ยก็เข้ากลุ่มปิดไป ตรงนั้นเขาก็ค่อยลำดับว่าเพิ่นสิแจ้งแบบใดยังไงนะคะ เรื่องเข้าของค่าใช้จ่ายนะคะ และที่สำคัญพี่น้องการเปิดใช้ ภาพยนตร์ลงสู่จอในครั้งนี้นะคะ พี่น้องในเมืองไทย นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ก็คือทุกเมเจอร์นะคะพี่น้องโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะคะอยู่ในห้างทั่ว ประเทศ นะคะเมเจอร์ที่นี่เมเจอร์ทางลาวก็มีเด้อพี่น้อง เนาะ เมเจอร์ทางลาวก็ไปลงฉายคือกันพี่น้อง วันเดียวกันนะคะ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะคะ พี่น้องเพิ่นได้เปิดเพิ่นได้แจ้งไว้แล้วก็คือเขาสามโรงหนังเมเจอร์คือกันนะคะ พี่น้อง อยู่ในเวียงจันทน์และอยู่ในปากเซนะคะ พี่น้องโอ้ยออดซ้อนเนาะ ให้พี่น้องฟังลาวก็บ่ต้องข้ามทางมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านเฮาพุ่นละเด้อก็สิได้เบิ่งคือกันนะคะ พี่น้องสามโรงหนังนะคะโรงเมเจอร์วิหุ่นคือก็มีเมเจอร์คือกันนะคะ อยู่เวียงจันทน์กับปากเซโอ้ยสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเอาเตรียมตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันแล้วกันนะคะ พี่น้อง เนาะศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะ พี่น้องไม่ว่าจะ ยกตัวอย่างไผๆนะคะ พี่น้องนะแต่แน่นอนที่สุดหลักๆก็ต้องมีอุ๋งอิ๋งล่ะนะคะ พี่น้องส่วนเรื่องราวของการเปิดตัวดาราหลักคือไผจังใดไอเทนเองก็ได้ลงคลิปไปแล้วล่ะนะคะ พี่น้องย้อนเบิ่งได้ นะคะ และที่สำคัญก็คือ ต่อไปก็คือเป็นการลงสู่จอบางคนบางท่านนะคะ ศิลปินบางคนบางท่านเพิ่งก็ได้รับเชิญ ถือว่าเป็นดารารับเชิญนะคะ พี่น้องถ้าบอกว่าเป็นศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะ ท่านก็รอติดตามรับชมได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกต่อเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพราะว่าบอสโจเพิ่นตั้งอกตั้งใจมาคักนะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือถ้าได้ฮอด1,000 ล้านนะคะ พี่น้องก็สิมีการ แบ่งรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องประมาณ50 ล้านนะคะ พี่น้องบอสโจได้ประกาศไว้แล้ว จะเอามาลงสู่สาธารณกุศลนะคะ พี่น้องก็ต้องคอยติดตามว่าถ้าถึงนะคะซอยกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อสิได้บุญได้กุศลนำกันนั่นล่ะนะคะ ได้คอยได้แขนไปนำกันตัวเนาะแม่นว่า และพร้อมกันนี้มื้อก่อนเปิดตัวคายอ้อนะคะ พี่น้องเพิ่นก็สิไปที่ อ๋อพูดถึงอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ แต่หลังจากนั้นเพิ่นก็สิไปโรงเรียนต่างๆนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็น โรงเรียนมัธยมขอนแก่นสารคามนะคะ พี่น้องก็สิไปโปรโมทหนังกับนักเรียนม.ปลายนะคะพี่น้อง ประมาณต้นเดือนกรกฎานะคะก่อนหน้าที่จะถึงมื้อวันเกิดอีหลานะคะตอนช่วงต้นเดือนเพิ่นก็สิเดินสายนะคะ พี่น้องพร้อมกันนี้ก็คือไปที่กทมนำนะคะ พี่น้อง ไปที่กทมก็คือไปโปรโมทคือกันนะคะ พี่น้องเห็นว่าจะเป็นวันที่15นะคะ พี่น้องตามที่ บอสโจเพิ่นได้โพสต์ลงมาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิไป ตามนั้นนะคะ พี่น้องก็สิมีการไปโปรโมทหนังพร้อมนะคะบ่ว่าจะเป็นอยู่อีสานบ้านเฮาบ่ว่าจะเป็นอยู่ขอนแก่นสารคามนี่สินะเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปว่าเห็นว่าจะไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อค่อยติดตามรับชมกันต่อไปกันแล้วกันนะคะ ส่วนบอสโจนะคะ พี่น้องเพื่อนเองก็บอกว่าผมอยากพาศิลปินสาวน้อย และ ดาราคายอ้อไปพบปะน้องๆนะคะ พี่น้องนี่คือที่เพิ่นโพสต์ไว้นะคะ นำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะคะ เริ่มต้นที่ขอนแก่นวิทยายนนะ กัลยาวัฒนวัฒน์ประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง แล้วก็ขอนแก่นวิทยา ขามแก่นวิทยาด้วย และที่สารคาม เนาะที่สารคามก็ เดี๋ยว จะติดต่อใครได้ระหว่างสี่นะคะ พี่น้องก็จะคอยติดต่อมานะคะบอสโจเพิ่นก็สิได้จัด สถานที่หรือว่าแจ้งสถานที่อีกเทื่อนึงสำหรับสารคามนะคะ พี่น้องส่วนอยู่ขอนแก่นก็สิมีขอนแก่นวิทยายนขอนแก่นวิทยา ขามแก่นนครประมาณนั้นนะคะ พี่น้องเอาตามนั้นนะคะ พี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกับทางช่องน้ำเนาะขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ ให้เฮงปังๆสุผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ